ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายเนาะนะครับ ผมก็เห็นนะครับ สิ่งที่หลายคนกินนะครับ นี่ครับ หลายคนกินเนาะนะครับ นี่ครับ ทาโร่นะครับ ทาโร่ยาว 2 เมตรนะครับผม นะครับ ก็คือผมเห็นผู้อื่นเขากินเนาะนะครับ มันก็แซ่บมันก็หยังเนาะครับ แต่นะครับ เขาว่านี่ครับ เห็นบ่ครับ เขาบอกว่ายาว 2 เมตรนะครับ นะครับ ยาว 2 เมตรเนาะนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันยาว 2 เมตรแท้บ่นะครับ หรือมันจั่งใดนะครับ นี่ครับ บางคนก็เอาไปวัดเอาไปหยังนะครับ เอาตลับเมตรเอาวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนก็รู้แล้วนะครับ แต่ผมก็บ่ทันรู้ หรือหลายคนก็อาจจะบ่ทันรู้นะครับ นี่ครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยสิเอามาวัดให้เบิ่งเลยนะครับ ว่ามันยาวแท้บ่นะครับ ผมก็บ่ได้ขิงไอ้สินค้าอิหยังของเขาดอกเนาะนะครับ แต่ผมอยากรู้เนาะนะครับ หลายคนก็อยากรู้คือกันนะครับ ว่ามันสิยาว 2 เมตรแท้บ่นะครับ โอเคครับ ผมก็มาลองวัดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็หาตลับเมตรมาครับ นี่ครับ ตลับเมตรมานะครับผม นะครับ ตลับเมตรมานะครับ เดี๋ยวผมก็สิยืดตลับเมตรออกก่อนเนาะนะครับผม ครับ หลังจากที่ผมยืดตลับเมตรแล้วนะครับ นี่ครับ ยืดตลับเมตรแล้วเนาะนะครับ ก็ 2 เมตรครับ นี่ครับ 2 เมตรเนาะนะครับ 2 เมตรนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็สิมา นี่ครับ แกะโตทาโร่ออกเลยนะครับผม นะครับ ผมก็สิแกะออกให้เห็นเลยเนาะครับ คือว่ามันจะอยู่ในซองเลยนะครับ บางคนอาจสิว่าตัดอิหยังนะครับ ผมก็บ่ได้ตัดเนาะ นี่ครับ ผมก็แกะออกมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ในซอง ข้างในซองนี่เป็นแบบนี้เนาะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็บอกวิธีกินเขานะครับ นี่ครับ กินแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ผมก็สิแกะมานะครับ นะครับ นี่ครับ ผมได้นี่มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็สิเอา นี่ครับ ไปไว้สุดๆ พุ้นเนาะนะครับ พุ้นเนาะ ไว้สุดๆ พุ้น นะครับ แล้วก็ผมก็สิดึงมาเรื่อยๆ เนาะนะครับ ไปครับผม นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็สิเอามาติดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ติดตรงนี้ แล้วก็เอาพลาสเทปนะครับ มาติดไว้นะครับ นี่ครับ สุดนะครับ นี่ครับ สุดไว้ นะครับ เรียบร้อยครับผมนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็สิมาดึงครับ ครับ ดึงเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ดึงแบบนี้นะครับ เอาละครับ 60 ครับ 60 70 ครับ 80 ครับ 90 นะครับ เมตรหนึ่งแล้วครับ เมตรหนึ่งแล้วนะครับผม เมตรหนึ่งแล้วนะครับ มาเรื่อยๆ ครับผม 160 170 ครับผม 180 180 ครับผม อ้าว หลุดแล้วครับ 190 2 เมตร 2 เมตรกว่าครับผม โอ้ยครับ เป็นไงครับ ก็คือเกิน 2 เมตรนะครับผม นะครับ ประมาณเกือบ 2 เมตร 20 ละผมว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับผม ก็แสดงว่าเกิน 2 เมตรนะครับผม เขาบ่ได้ตั๋ว เขาบ่ได้หยังเนาะนะครับผม นะครับ โอเคครับ ว่าไผมักกะไปซื้อมากินได้นะครับ แซ่บครับผม แซ่บ แซ่บครับ แซ่บ ครับ เห็นบ่ครับ หมายังแซ่บครับผม นะครับ ไปหาซื้อมากินได้ครับ นะครับ ทาโร่ยาว 2 เมตรเนาะ นะครับ ครับ กะคันมักจั่งใดกะกดไลค์กดซับสไครบ์นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไว้พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม